สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับก็มาอัปเดตลูกไก่ให้ชมนะครับ ชุดนี้เป็นเพชรพนมรุ้งบวกแม่ เทามณีนะครับ แม่เทามณีก็เป็นลูกสาวสาห้าพลังบวกคู่เกิดแบทแมนนะครับ เป็นคู่เกิดเจ้า ขนมต้มนะครับตัวชิง3.3 ล้านเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ เป็นคู่เกิดแท้ๆเลยนะครับ อยากจริงครับถือว่าเป็น คู่เกิดชนล้านตัวแรกของฟาร์มเลยนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่า ตัวผู้คอกเดียวกันอีกตัวหนึ่งก็จะหาติดมัดจำนะครับ ก็ แม่นี้เห็นมีพี่ทักมาหลายท่านนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับ แต่ผมการป่วยไว้200,000นะครับ ไม่ได้อยากแบ่งนะครับแม่นี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด5ตัวนะครับ6ตัวนะครับแต่ว่าตายไปตัวหนึ่งนะครับ อนุบาลอยู่ล็อกข้างบนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามการจ่ายลูกของแม่นี้ด้วยนะครับผู้เกิดเก่งมากนะครับเจ้าขนมต้มนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ